ตัวนี้นะครับเป็น FK ปี 18 ไฟหน้าทั้งหมดเป็น LED หมดแล้ว Civic 1.5 Turbo มาลองขับและบอกไม่แรงเดี๋ยวขับให้แรงแน่นอน เสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin สปอยเลอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา ไม่ใช่เป็นตัวล้อแม็กสำหรับตัวเบาะเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้ารีบได้มีการรับรถแล้วก็ได้มีการจอง เพราะนั้นตรงนี้อันก็เลยต้องรีบขายนิดนึงสำหรับตัว FK อยากจะขายให้ได้นะสวัสดีครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะฮะต้องเอาตัวเบนซินเทอร์โบไปคลายร้อนนะครับ ไม่ใช่หรอกฮะแม่งร้อนยิ่งเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้แรงมาก แล้วก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อันอยากจะรีวิวมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็รอไม่ไหวแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆนะครับ ได้รับชมกันว่าตัวเนี้ยแม่งเป็นรถที่แบบหากันอยู่เยอะมากนะครับ แต่ด้วยหลายๆอย่างนะฮะอันอาจจะบอกได้ไม่หมดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คืออันมีเข้ามาแล้วก็คือจะเป็นเจ้า Honda Civic ตัว FK นะครับ FK กับ FC เนี่ย เดี๋ยวอันจะมีการทำคลิปเป็นตัวคู่กันให้ดูนะฮะ จริงๆเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับ มันมีในเรื่องตัวรุ่นย่อยก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับ แต่เพราะนั้นคราวนี้เนี่ยอันจะเน้นมาเป็นตัวประเด็นตรงนี้ก่อน อันบอกเลยนะมันเป็นรถที่ขับดีมากนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่โดยรู้สึกส่วนตัวเนี่ย อันนี้คือเอาแบบคนที่เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับ อันเข้าใจ อันรู้จักตัวรถ อันรู้จักตัวรถ แต่ไม่เคยขับตัวรถหมดทุกคันนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ในการขับตัวเบนซินเทอร์โบ ซึ่งถ้าเกิดเราจะไปเปรียบเทียบกับตัว City 1.0 เทอร์โบไม่ได้นะ มันจะเป็นคนละ feeling กันเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดรถที่มันอยู่ในคลาสที่เป็นแบบ B segment หรือว่า C segment เนี่ยแล้วมันเป็นเบนซินเทอร์โบเนี่ย มันเป็นอะไรที่เร้าใจมากนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็น FK ปี 18 ไฟหน้าทั้งหมดเป็น LED หมดแล้ว เราพูดกันง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องมาบอกว่าเป็นหลอดนู่นหลอดนั่นหลอดนี่มันไม่มีแล้วนะครับ เราจะเห็นได้จากตัว Accord G9 นะครับ Civic ตัวที่เป็น RS นะฮะหรือว่าตัว FK ที่มันเป็นตัว 5 ประตูแบบนี้ ไฟหน้ามันจะเป็นแบบนี้หมดแล้ว ซึ่งเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ ตัดหมอกก็จะเป็นตัวหลอด LED แต่คราวนี้เนี่ยตัวรถเป็นสีดำ มันไม่ได้มีการตัดด้วยขอบกันชนล่างเป็นเส้นแบบโครเมียม ดูตามไปดีๆนะครับ มันจะได้เข้าใจด้วยว่า อ๋อ ลักษณะของ RS จะเป็นแบบอย่างนี้นะ ลักษณะของ FC ที่เป็นตัว EL จะเป็นธรรมดา มันจะเป็นแบบนี้นะ อะไรแบบนี้ มาดูเครื่องกันบ้างครับ คราวนี้เครื่องยนต์เนี่ย มันจะเป็นตัว L15 แต่มันจะเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นตัว เทอร์โบ นะครับ ในเทคโนโลยีของ Honda นะ Earth Dream iVTEC โคตรแรง VTEC Turbo แรงมหาแรงเลยนะฮะสำหรับตัวนี้อันกล้าพูดได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครใช้ Civic 1,500 Turbo มาลองขับแล้วบอกไม่แรงเดี๋ยวอันขับให้แรงแน่นอนนะฮะแต่ละคนอาจจะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันเป็นทรงรถยอดนิยมอะที่แบบใช้แล้วแบบโอเคเลยอะนะครับมันเสียเงินครั้งเดียวเนี่ยแหละว่าแม่งจบที่สุดแล้วสำหรับตอนนี้เพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางคนไม่ชอบเป็นพวกแบบรถอีโก้คาร์เนี่ยมันก็ต้องมาเล่นรถในคลาสแบบนี้แหละมันกำลังดีนะครับไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปด้วยคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นในเรื่องตัวกระแสนิยม มันแน่นอนอยู่แล้วทรงแม่งได้ ดิบดีๆเลยนี่ขนาดรถยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะยังสวยแบบนี้เลยถ้าเกิดมีแต่งมีทำนู่นทำนั่นทำนี่สวยกว่านี้เยอะโคตรเฟี้ยวสับตัวนี้เดี๋ยวนี้นะครับอันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับแล้วก็ระบบไฟทุกอย่างอาจจะมีการเช็คให้ใหม่หมดก่อนที่จะมีการส่งมอบแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ให้6 เดือน 10,000 กิโลเหมือนเดิมนะฮะสวยมากนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุตินะในอนาคตราคา ที่อันสามารถจับต้องได้ นะครับโดยที่แบบอันไม่ได้มีภาระแล้ว ส่วนตัวอันจะซื้อนะ แต่อันจะใส่นี่ไปตัวหนึ่ง Blow Off Valve ทุกอย่างจบเลย Blow Off Valve กับท่ออันเดียวจบเลยจะเป็น Blow Off Valve ม้ากระโดดจะเป็น Blow Off Valve แท้ Blow Off Valve ของ HKS แบบไหนก็แล้วแต่ขอท่อใบหนึ่งกับ Blow Off Valve อันใช้แค่นั้นพอนะครับตัวนี้สวยมากจริง อวยเลยอ่ะ เพราะว่าอะไร โดยส่วนตัวเนี่ยชอบมากนะครับมันเป็นรถที่ใช้ดีมันเป็นรถที่ขับดีถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าทรงนิยมเนี่ยมันก็ต้องเป็นตัวแฮชแบ็กแบบนี้ล้อเนี่ย ถ้าเกิดอย่างของ FK จะเป็นลายนี้นะครับ เป็นลายในลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่มุมแก้มข้างด้านข้างตัวรถแล้วก็กระจกมองข้างแต่สำหรับตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีการใส่มาให้ Honda Lane Watch ไม่มี นะครับถ้าเกิดอย่าง Honda Lane Watch ตัวนี้ยังไม่ได้มีติดตั้งมาให้คิ้วขอบ ด้านบนของกระจกจะเป็นแบบโครเมียมโอ้โหถ้าเกิดมันใส่ มีซันรูฟมาด้วยนะ แม่งเป็นอะไรที่ perfect กว่านี้เยอะเลยนะครับแต่สำหรับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว Smart Entry สตาร์ทกุญแจจากรีโมททำได้ตามปกตินะครับคราวนี้ตัวจุดเด่นสำหรับ FK ก็คือจะเป็นในลักษณะตรงนี้ ทรงรถส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันจะเป็นตัวซีดาน แต่ถ้าเกิดอย่าง FK เนี่ยคือมันจะเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับสังเกตจากเสาท้ายมันจะไม่ได้ลากตีลงมาแบบนี้มันจะลากตีลงมาแบบนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยจุดแตกต่างก็คือตูดมันจะมีการตัด แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวซีดานตูดมันจะมีการโค้งนะครับอันนี้ซึ่งมันจะเป็น รถที่แบบทรงดี fitment สวย แล้วก็แบบเท่มากนะฮะเสาอากาศจะเป็นแบบ shark fin สปอยเลอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านท้ายโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ตรงนี้มันทำมาดีมากเลย ถ้าเกิดใครมีงบนะครับ ใส่เป็นตัวชุดตรงชุดแต่งเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ก็จบแล้ว แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง เพราะว่าอย่างที่บอกทำไมถึงต้องมี เพราะมันเป็นตัว 5 ประตู ถ้าเกิดพอเป็นตัว 5 ประตูแบบนี้ปุ๊บ ต้องมีตรงนี้ด้วยนะฮะเขาเนี่ยเปิดตัวด้านท้ายให้ดู กล้องมองหลังมีนะครับ แต่ Honda Lane Watch ไม่มี ส่วนตัวปิดการมอง จะเป็นแบบนี้เลย นี่ ดูดิ เป็นผ้าแบบนี้เลย โอ้โห อันนี้เท่ว่ะ เฮ้ย แม่งได้ว่ะพี่ๆ แม่งเอาเรื่องจัดเลยตัว FK เนี่ยนะฮะ สวยเดิมดูดีใหม่นะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ ส่วนยางอะไหล่สำรองมีไหม มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่จะเป็นตัวล้อกระทะแบบธรรมดา ไม่ใช่เป็นตัวล้อแม็ก แต่ถ้าเกิดอย่างพวก Accord ขึ้นไปจะเป็นตัวแม็กนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่าง FC FK เป็นตัวล้อกระทะแบบนี้ เนี่ยเดิมๆเลยสวยกริบเลยนะฮะ ฝาท้ายน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ โช้คฝาท้ายทุกอย่างอยู่ครบ ทรงในลักษณะการเปิดเนี่ย มันจะตีมายันนี่เลย เพราะนั้นมันจะไม่เหมือนกับพวกสี่ประตูแบบธรรมดานะครับ ซอกเสาท้ายเดิม รอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ สวยมากครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่อันแนะนำเลยว่า ถ้าเกิดอย่างสมมุติเนี่ย มีงบ อยู่สักนิดนึงสำหรับในปีพศนี้ อยากได้รถแบบ คันเดียวแล้วจบ อันแนะนำเป็น FK นะ ไม่ใช่ว่า FC ไม่สวยนะ สวย แต่ถ้าเกิดเอาทรงแบบ original เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลย FK แม่งจบกว่านะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว body รอบนอก เดี๋ยวต่อไปอันเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ อันภาพเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับตัวเบาะเนี่ยนะ ลูกค้าต้องไปใส่เอง พี่ต้องไปใส่เองมันเป็นเบาะไฟฟ้ามาแบบไหนก็แล้วแต่ปรับ 6 ระดับปรับ 8 ระดับแบบไหนก็แล้วแต่ พี่ต้องไปใส่เอง ถ้าเกิดซื้อ FK อันนี้กันนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ อันนี้เขาเรียกว่าบายสมัยใหม่ บายแบบไร้พนักพิงหลังนะครับ ไม่ใช่นะฮะสำหรับตัวเบาะเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชุดนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเราอยากจะให้ลูกค้ารีบได้มีการรับรถแล้วก็ได้มีการจอง เพราะนั้นตรงนี้อันก็เลยต้องรีบขายนิดนึงสำหรับตัว FK อยากจะขายให้ได้นะ มันเป็นรถที่สำหรับเต็นท์รถยนต์มือสองอ่ะหรือว่าใครหลาย ๆ คนเขาอยากขายกันอยู่แล้วสำหรับตัว FK ไม่ว่าจะเป็น FK แบบแต่ง ไม่ว่าจะเป็น FK แบบเดิมเขาอยากขายกันหมดอยู่แล้วแหละ และอันก็เป็นคนคนหนึ่งในนั้นที่อยากจะขายแบบ เต็มแก่เลยอะนะครับคอนโซลหน้าแอร์แบ็กนะครับไม่มีอะไรมากครบทุกจุด แล้วก็จอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto กล้องมองหลังจะเป็นแบบนี้ นะครับลักษณะก็จะเหมือนกับตัว FC เหมือนกันไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันบ้างแต่ก็อย่างที่บอกนะฮะน่าเสียดายมันน่าจะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับส่วนระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบปรับออโต้ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาเลยแล้วก็เกียร์เนี่ย ตัวนี้อันชอบนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเข้ามาเป็นแบบในตำแหน่งแนวตรงเนี่ยคือ D ก็คือแบบปกติ S ก็คือจะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ Econ Mode Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบ multifunction Cruise Control มี Paddle Shift สวยๆเลยตรงนี้แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้ไฟหน้าก็จะเป็นแบบออโต้ Engine Start แล้วก็ Traction Control นะครับส่วนกระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามี central lock มองข้างพับมองข้างไฟฟ้าส่วนเพดานด้านในจะทำมาเป็นตัวสีดำ มันจะ match กันทั้งคันก็คืออย่างตัวรถเนี่ย มันจะคุมในโทนของดำเกือบหมดเห็นไหมฮะภายนอกที่เราดูมาเนี่ยคือมันจะดำแบบดำเงาดำสวยเลยเพราะนั้นรวมถึงตัวภายในเนี่ยคุมในโทนดำแต่มันไม่ได้เป็นดำแบบดำ piano black เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างหลังคาตรงเนี้ยมันทำมาเป็นตัวดำแบบนี้ด้วยเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ที่แต่งหน้า ไฟออโต้ไม่มี นะครับอันนี้น่าเสียดายแต่ก็ไม่เป็นไรส่วนใหญ่มันก็มองเห็นอยู่แล้วเพราะว่าไฟมันก็จะมี2ตอนไฟอ่านแผนที่แล้วก็ตัวไฟตอนที่2แบบนี้ก็คือมีมาให้ครบนะฮะส่วนคันนี้นะครับเลขไมล์จะอยู่ที่ 95,000 โล และถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกับ FC นะครับ ส่วนตัว HDMI อยู่ด้านใต้ Power Outlet แล้วก็ที่เสียบ USB 1.5 นะครับส่วนในเรื่องตัวด้านในออปชันก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเราจะใช้เป็นพวกแบบอย่างเนวิที่มันติดมากับตัวจอเลยอันนี้คือมันจะไม่มีแต่มันจะมาซ้อนในเรื่องของ Android Auto และก็ Apple CarPlay คือมันจะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือทั้งหมดของ FK สำหรับตัวภายในเดี๋ยวเราไปส่งกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับ FK กันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะสำหรับเจ้า FK คันนี้นะครับเอาไปในราคา 769,000 บาทนะครับถ้าเกิดยังถามว่าฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้อยู่แล้วแน่นอนไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีเครดิตหรือว่าจะไม่มีเครดิตนะครับถ้าเกิดอยากได้ FK หรือว่ามีแผนที่จะออก Civic FK แบบนี้อยู่แล้วรีบติดต่อเข้ามาได้เลยตัวเบาะอย่างในเมื่อตะกี้นี้ที่เราได้มีการดูไปไม่ต้องห่วงนะครับตรงนี้มันเป็นตัวเบาะไฟฟ้าอันจากการทำให้ใหม่สปาภายในให้ทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้อันมีการรับประกันหลังการขายแล้วก็มีการรับประกันเลขไมล์มีการรับประกันโครงสร้างซื้อไปแล้วพบเจอว่ารถเคยมีการชนมารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะ 769,000 บาท จอง100เดียวส่งฟรีทั่วประเทศ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 ใครอยากได้ FK คันนี้ รีบโทรติดต่อมาได้เลยนะครับ 0891104954 อยากมีรถเก๋งขับหล่อๆ เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบแบบนี้ มันง่ายมากที่เราจะได้เป็นเจ้าของ รีบติดต่อมาคันสุดท้าย ใครได้ไป เดี๋ยวเรามาดูกันภายในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ